มาช้าครับเพิ่งลงจากเขานะฮะแต่จะมาบอกข่าวดีเรื่องของการเยียวยานะครับนักร้องนักดนตรีหมอลำลำตัดลิเกคือในคนในกลุ่มนี้นะฮะที่บอกไปแล้วว่าจะได้เงินเยียวยา 5,000 บาท ตอนนี้เนี่ยที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับเตรียมพิจารณาเรื่องนี้ในวันที่ 21 ธันวาคมนี้นะฮะเพื่อจะให้จ่ายเป็นของขวัญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้กับคนกลุ่มนี้รอบแรก 29 ธันวาคมนะครับ โดยคนกลุ่มนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นมาตรา33 มาตรา39 และมาตรา40 จะได้นะครับ1เดือน 5,000 บาทครับ สำหรับมาตรา33 มาตรา39 ไม่น่าจะมีปัญหารายชื่อมีอยู่แล้วแต่คนที่อยู่ในมาตรา40 รายชื่อมีอยู่แล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาแต่พิเศษหน่อยฮะคนที่มาตรา40เนี่ยคนที่ยังไม่ได้อยู่ในมาตรา40 พวกกลุ่มนักร้องนักดนตรีหมอลำลำตัดลิเกอะไรก็แล้วแต่นะครับคุณต้องสมัครประกันสังคมมาตรา40 ก่อนวันที่ 14 มกราคม 2565 นะครับ และมาตรา 40 นี้นะครับคุณจะต้องมีสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์หรือสมาพันธ์เครือข่ายคนบันเทิงหรือสมาคมคนบันเทิงที่จดทะเบียนกับกระทรวงมหาดไทยเป็นคนรับรองด้วยนะครับ มิฉะนั้นแล้วหลายคนสงสัยว่าแล้วฉันจะไปหาที่ไหนเขาจะมีเครือข่ายอยู่แต่ละจังหวัดอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามจะหาข้อมูลตรงนี้มาให้ และบางคนบอกว่าถ้าสมัครไม่ทันล่ะเพราะว่ารอบแรกเขาจะจ่ายให้วันที่ 29 ธันวาคมไม่เป็นไรครับเขามีรอบเก็บตกครับจะเก็บตกบุคคลกลุ่มนี้นะครับจนถึงล็อตสุดท้ายคือมีนาคมปี 2565 อ้าวงั้นรอฟังข่าวนี้นะครับให้รายละเอียดที่ชัดเจน ก่อนเข้าครม.ก็คือ 21 ธันวาคมนี้คืออังคารหน้านะเดี๋ยวผมอธิบายให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งแต่เบื้องต้น ธันวาคมนี้คุณได้เงินแน่นอนนะฮะ 5,000 บาท จ่ายทางพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประจำตัวประชาชนนะครับอ๋อลืมไปแล้วใครที่สมัครมาตรา 40 ไม่ใช่รับเงินเยียวยาอย่างเดียวนะ จ่ายเงินประกันตนทุกเดือนด้วยนะครับเพราะว่าคุณก็จะได้รับสิทธิประโยชน์ของคุณตามมาตรา 40 นะครับอันนี้